เออน้องเรามาคุยกันเรื่องของรายการที่เราจะทำวันนี้ดีกว่า
ใช่เพราะว่าเราจะต้องมานั่งคิดในเรื่องของคอนเซปต์กับกิจกรรมที่เราจะทำกันในวันนี้ด้วยเพราะว่าคอนเซปต์กับกิจกรรมเนี่ยจะต้องสอดคล้องกับเนื้อหาด้วยโอ้โหแล้วยิ่งพี่กันไม่อยู่เนี่ยยิ่งแล้วใหญ่เลยเพราะว่าเราจะต้องมานั่งแบ่งงานกันใหม่ด้วย
ใช่เอ้ยแล้วอาทิตย์นี้เรียนเรื่องของใครนะ
ก็เดี๋ยวจะเรียนในเรื่องของ
น้องๆคุยอะไรกันอยู่อ่ะพี่เอาขนมมาให้
โอ้โห
เฮ้ยจริงสิ
น่ากินมากโอ้ยน้องๆขออันนี้เลยละกัน
กันเรานี้
อันนี้ด้วย
ด้วยโหเนาะ น่าอร่อยมากอะ
ขออันนี้ละกัน
ขอบคุณนะพี่ย่าที่เอาขนมมาแบ่งปันเพราะว่ากองทัพเราเนี่ยต้องเดินด้วยท้อง
ใช่เลย
เอาแล้วเมื่อกี้คุยเรื่องอะไรกันอยู่อ่ะ
ก็คุยในเรื่องของคอนเซปต์กับกิจกรรมที่เราจะทำกันอาทิตย์นี้เนี่ยเพราะว่าพี่กันไม่อยู่เราต้องคิดกันใหม่หมดเลยน่ะ
อืมแล้วรายการของเรามีช่วงอะไรบ้างนะ
อืม ช่วงแรกก็คือบทบาทสมมุติ
อ๋อหลังจากนั้นก็เป็นเปิดรายการใช่ไหมแล้วก็จะมีเรื่องของการเต้นด้วย
แล้วช่วงที่สอนเนี่ยก็เป็นห่างโควิดมาชิดพระคำ
อืม
แล้วช่วงตอบคำถามอ่ะ
เออเขาเรียกว่าอะไรนะอ๋อหนีโควิดมาชิดเอ้ยไม่ใช่หนีโควิดพิชิตรางวัล
ใช่ อ๋อ
ได้แล้วเนี่ยลืมได้ไงเนี่ยน้องอ่ะ
อืม เฮ้ยแล้วก็จะมีในเรื่องของ Bible Vocab ด้วยนะแล้วก็ Sunday ปุ้นปุ้นด้วย อื้อหือปกติพี่การเป็นคนทำหมดเลยนะเนี่ย
อืม
จริง
ใช่เอ้ยแล้วเราจะแบ่งกันยังไงดีล่ะเฮ้ยพี่ย่าเป็นคนเปิดรายการไหมเพราะพี่ย่าเปิดรายการได้
โอเคโอเคได้ได้ได้พี่เปิดรายการให้
อืมงั้นพี่การเต้นก็แล้วกันนะเพราะพี่การก็เต้นได้โอ้โหเห็นเต้นใน TikTok แบบอือหือ
โอ้โหโอ้โห
ไม่ต้องเลย <laughs> งั้นเดี๋ยวพี่เป็นคนคิดเพลงแล้วก็
ท่าเต้น
ใช่ใช่แล้วก็เรื่องท่าเต้นให้
อืมงั้นโอเคงั้นเดี๋ยวน้องทำ Bible Vocab ให้ก็แล้วกันปกติเนี่ยคนอื่นเนี่ยก็จะเป็นคนคิดคำศัพท์ให้เดี๋ยวน้องเป็นคนคิดคำศัพท์ให้ก็แล้วกันงั้นอาทิตย์นี้พี่การดกับพี่ก็ย่าก็เป็นคนพูดกันแล้วกันนะ
ได
ได้ได้
้
แล้วก็เรื่องของหนีโควิดพิชิตรางวัลเนี่ยพี่การดก็ช่วยทำกับน้องก็แล้วกันนะ
ได้
ได้ได้โอเค
อือฮึ โอ้ยแล้ว Sunday ปุ้นปุ้นละใครจะทำ
น้องไง
โอ้ยไม่ได้เลยน้องตัดต่อไม่ได้เลยพี่ย่าดีกว่าไหม
น้องไง
เออใช่
พี่ย่าทำดีกว่า
ได้ได้เดี๋ยวพี่ตัดต่อให้ละกัน
โอเค
อืมโอเคเลย ถ้างั้นก็ครบแล้วเนาะ
เนี่ยเห็นไหมที่เราบอกว่าเราทำไม่ได้เพราะว่าพี่กันทำคนเดียวหมดเลยเนี่ยจริงๆไม่ใช่เพราะว่าพระเจ้าเนี่ยประทานของประทานให้กับเราทุกคนแล้วใช่ไหม พระเจ้าเนี่ยประทานของประทานให้กับเราทุกคนเราสามารถใช้ของประทานที่พระเจ้าประทานให้เราเนี่ยในการรับใช้ของพระเจ้าได้ งานแค่นี้ถ้าเราช่วยกันทำเนี่ยก็ไม่ยากสำหรับเราเลยใช่ไหม ก็เหมือนกับเด็กชายคนหนึ่งที่เขามีของสิ่งเล็กๆสิ่งหนึ่งและเขาให้กับพระเยซู และของสิ่งนั้นก็กลายเป็นสิ่งใหญ่มากๆคือเรื่องอะไรนะ
เอ้ยเรายังไม่บอกกันดีกว่า
เราจะไม่บอก
เฮ้ยแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราต้องไปรีบไปเตรียมตัวกันแล้วนะ
ใช่ไป
โอ๊ยตกขนม
น้องๆคะแล้วรายการในวันนี้นะคะก็จะดำเนินตามที่พวกพี่คุยกันเลยน้องๆต้องรอติดตามนะคะว่าวันนี้รายการจะออกมาเป็นยังไงบ้างเดี๋ยววันนี้นะคะพี่ๆขอไปเตรียมตัวก่อนค่ะแล้วเดี๋ยวมาเจอกันในช่วงหน้าค่ะไปกัน
สวัสดีค่ะน้องๆพบกับพวกเราในรายการ
Sunday School Farm Church Online
พบกับพวกเราในซีซั่น
2
สวัสดีค่ะพี่กอย่าค่ะ
สวัสดีค่ะพี่โฟกัสค่ะ
สวัสดีค่ะพี่อนนาค่ะ
น้องๆแปลกใจกันใช่ไหมคะว่าทำไมวันนี้พี่ๆถึงใส่ชุดนักเรียนกันมาเพราะว่าอะไรคะ
เพราะว่าพรุ่งนี้นะคะเราเปิดเทอมแล้วเราก็จะมาเรียนที่โรงเรียนกันแล้วค่ะ
ใช่ค่ะแต่แค่บางโรงเรียนเท่านั้นนะคะแต่บางโรงเรียนเนี่ยก็ยังเรียนออนไลน์กันอยู่ค่ะแต่สำหรับพี่กันนะคะพี่กันเนี่ยได้ไปเตรียมตัวเข้ามหาวิทยาลัยแล้วนะคะ
ใช่ค่ะและไม่ว่าน้องๆนะคะจะเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านหรือว่าน้องๆเนี่ยได้ไปโรงเรียนแล้วนะคะก็ขอให้น้องๆนะคะที่จะตั้งใจเรียนกันด้วยนะคะแล้วก็รักษาระยะห่างใส่แมสนะคะแล้วก็ล้างมือด้วยนะคะเพราะว่าเราจะต้องระวังตัวจากโควิด -19 ด้วยค่ะ และก่อนที่เราจะมาทำสิ่งอื่นใดนะคะวันนี้นะคะพี่ๆก็จะมานำน้องๆอธิษฐานนะคะขอให้น้องๆนะคะร่วมใจกันอธิษฐานค่ะ ขอขอบคุณพระเจ้านะคะพระองค์เจ้าข้าขอขอบคุณพระองค์สำหรับวันนี้ที่พระองค์ทรงให้น้องๆเนี่ยได้มีชีวิตอยู่พระองค์เจ้าข้าขอขอบคุณพระองค์ขอพระองค์จะทรงประทานสติปัญญาให้กับน้องๆในการที่น้องๆจะได้เรียนรู้พระคำของพระองค์ขอให้น้องๆนะคะที่จะได้นำบทเรียนที่จะได้ไปปรับใช้ในชีวิตด้วยพระองค์เจ้าข้าขอทรงนำเราตลอดทั้งวันในวันนี้ขออธิษฐานในนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
และก่อนที่เราจะไปช่วงต่อไปนะคะจะมาร้องเพลงและเต้นสรรเสริญพระเจ้าด้วยกันค่ะ
ในบทเพลงอะไรคะพี่โฟกัส
พระเจ้ารักฉันทุกวันนั่นเองค่ะ
ผู้ปกครองนะคะสามารถถ่ายคลิปหรือวิดีโอหรือว่ารูปภาพของบุตรหลานของท่านนะคะที่กำลังเรียน Sunday School Farm Church ออนไลน์ของเรานะคะแบบนี้เลยติ้ง เดี๋ยวเราไปเต้นกันเลยค่ะ
พระเจ้าทรงรักฉันมากมายทุกวัน เมื่อยามจะนอนหลับฝันพระองค์ป้องกัน พระเจ้าทรงห่วงฉันมากมายทุกวัน พระเจ้าทรงนำหน้าฉันในทุกเวลา พระเจ้ารักฉันทุกวัน อาทิตย์จันทร์อังคารหรือวันพุธไม่วันพฤหัสวันศุกร์และเสาร์เลย จะแดดร้อนหรือว่าหนาวเย็น พระเจ้าเป็นกำบังเมื่อฝนมา รักฉันทุกเวลาไม่เคยทิ้งฉันไป พระเจ้าทรงรักฉันมากมายทุกวัน เมื่อยามจะนอนหลับฝัน พระองค์ป้องกัน พระเจ้าทรงห่วงฉันมากมายทุกวัน พระเจ้าทรงนำหน้าฉันในทุกเวลา พระเจ้ารักฉันทุกวัน อาทิตย์จันทร์อังคารหรือวันพุธ ไม่เว้นพฤหัสวันศุกร์และเสาร์เลย จะแดดร้อนหรือว่าหนาวเย็น พระเจ้าเป็นกำบังเมื่อฝนมา รักฉันทุกเวลาไม่เคยทิ้งฉันไป พระเจ้ารักฉันทุกวัน อาทิตย์จันทร์อังคารหรือวันพุธ ไม่เว้นพฤหัสวันศุกร์และเสาร์เลย จะแดดร้อนหรือว่าหนาวเย็น พระเจ้าเป็นกำบังเมื่อฝนมา รักฉันทุกเวลาไม่เคยทิ้งฉันไป รักฉันทุกเวลาไม่เคยทิ้งฉันไป
งั้นเดี๋ยวเราจะไปพบกันในช่วงต่อไปนะคะเราต้องตั้งใจเรียนและตั้งใจฟังที่ครูจิตจะสอนนะคะเดี๋ยวเราไปพบกันในช่วงต่อไปกันเลยค่ะ
บ๊าย